มาเลย อ่าหลวงปู่มีรางวัลแล้ว อ่าหลวงปู่มีรางวัลแล้ว อืม อืม มาคนละสองอัน สองอันสองอัน สองอันสองอันมาเลยหยิบได้เลยหยิบได้เลย อ๋อ นี่หยิบได้เลยนี่นี่อ่ะ
อ่ะกูให้ละ หยิบเอาเลย หนูจะเอาไหนคะ เอาหลอดไหมคะ เอาสองอันครูบอก
สองอันไหมสองอันเออไป เออสองอัน เอออ่าสองอันไป มาหนูมา เออสองอันเลย เออ หาหยิบเอาอ่ะ หยิบเอาได้อ่ะสองอันนะ อืม หรืออยากได้ขนมเหรอเอาขนมก็ได้ไม่เอาเนาะอ่ะไป เอาหลอดไหม เฮ้ยหลอดหมดแล้ว ไม่เอาเนาะเออไม่เอาก็ได้ ทุ ทุสวยๆเอากราบเนาะ เออ <laughs> กราบสองครั้งครั้งที่สามกราบไม่ทันใจมันไปก่อน <laughs> เนี่ยใจมันสำคัญนะเนาะ <laughs> มันรวดเร็วมากๆเลยความคิดของคนเรา <laughs> ปุ๊บเลย เอาสำรวมจิตใจนะ เนื้อหาของคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนลงที่ใจจริงๆเลยนะ เพราะนั้น ใจของเราอยู่กับตัวเราไหม สังเกตดูเลยมันอยู่ไหม ถ้าใจอยู่นี่เออเนี่ยแสดงว่าจิตใจมัน มันกลับบ้านแล้วมันกลับมาอยู่บ้านแล้ว ถ้าใจไม่อยู่แสดงว่ามัน มันออกไปข้างนอกมันยังไม่กลับมามันไหลไป มันไหลไปก็ทำยังไงล่ะ ก็ต้องให้มา รู้สึกตัวไว้อยู่กับลมเข้าลมออกก็ได้อยู่กับพุทโธก็ได้พองหนอยุบหนอได้ นะมะพะทะได้สัมมาอรหังได้หมดเลย แต่เป็นอุบายเพื่อให้จิตของเราเนี่ยมาอยู่กับตัวเรา ก็ต้องหาเครื่องอยู่ให้แก่จิตเราด้วย ให้มันอยู่กับอะไร ถ้าจิตอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งหรืออารมณ์เดียว เป็นเวลานานๆถ้าเรียกว่าสมาธิ ทีนี้สมาธิมันก็มีสองแบบอะ ถ้าถ้าพูดแบบแบบแนวปฏิบัติเนี่ยนะ นะก็คือสมาธิ เรียกว่าแนวเป็นสมถกรรมฐานกับอีกแนวหนึ่งก็คือสติสัมปชัญญะ แนวสติสัมปชัญญะนี่มันเป็นแนวที่เรียกว่า ไม่ใช่ไปเพ่งไปจ้องอ่ะเป็นแบบรู้ รู้เองรู้เอง รู้รู้ตัวทั่วพร้อมรู้รอบ รู้จิตรู้กายรู้ใจด้วย รู้ว่าจิตเราไม่ยินดีไม่ยินร้ายด้วย เนี่ย เพราะนั้นหลักสำคัญก็คือดูที่จิตเรามีความยินดียินร้ายไหม พอมาทำบุญเนี่ยบุญคือเครื่องเครื่องชำระจิตนะที่พระเจ้าให้ให้นิยามเอาไว้เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นจิตของเราเนี่ยตอนนี้มันหนักไหมถ้าหนักก็ปรับให้มันเบาให้มันสบายขึ้นมา มันมีความไม่สบายก็ปรับให้มันสบาย แค่ทำความรู้สึกว่าสบายสบายแค่นี้ จิตเราก็สบายแล้วอ่ะ ทำใจสบายสบายเลยอ่ะ ทำง่ายๆอ่ะโอ้วันนี้เรามาทำบุญเราอุตส่าห์เสียสละเวล่ำเวลา เราปลดปล่อยเราปลงวางภาระต่างๆ เพราะว่าเรามีบุญเก่ามีบารมีเก่ากระตุ้นเตือนให้อยากมาทำบุญสุนทานมีครูบาอาจารย์ลงมาบิณฑบาตมาเปิดโอกาสให้เราได้ถวายข้าวปลาอาหาร ใจเราก็สบายแล้วเนี่ย นึกถึงบุญที่เราทำ นึกถึงบุญนึกถึงกุศลคุณงามความดี จาคานุสติเนี่ยมีสติระลึกถึง สิ่งที่เราได้มาทำบุญได้เสียสละ เอามาทานเอามาให้เอามาแบ่งปัน หรือว่าเอามาเป็นกำลังเป็นกำลังเป็นกองเสบียงของ ก็กำลังแห่งแห่ง การเผยแผ่แห่งธรรมของพระพุทธเจ้า ในเมื่อเรามีส่วนร่วมในการสืบทอดพระพุทธศาสนาจรรโลงพระพุทธศาสนา อาหารการกินที่เราได้มาก็กลายเป็นอริยทรัพย์ไป นอกจากถวายข้าวปลาอาหารครูบาอาจารย์แล้วก็ยังแบ่งปันกับผู้ที่มาร่วมฟังธรรมและปฏิบัติธรรมกัน บุญคือเครื่องชำระจิตเพราะฉะนั้นตอนนี้จิตของใครเป็นยังไงอะชำระออกไป อันไหนมันไม่ดีอะชำระออกไป สิ่งที่มันดี เราก็มาทำความเข้าใจ เราจะเกี่ยวข้องขนาดไหนเราจะทำยังไง กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา นี่มันต้องใช้ปัญญาโดยใช้การกลั่นกรอง นี่เรียกว่า สตินี่จึงมีความสำคัญมากเพราะมันควบคุมจิตของเราให้มีสมาธิขึ้นมา สติสมาธิแล้วก็มีสัมปชัญญะ อะไรเกิดขึ้นก็รู้รู้ ทีนี้จิตเราจะเป็นจิตที่กว้างขวางขึ้นมันจะรู้รอบ อะไรเกิดขึ้นก็รู้ สัมปชัญญะมันก็จะกลายเป็นปัญญาไป เรารู้ว่าเออเราทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะเราเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้า ทำแล้วมันสบายอกสบายใจทำแล้วมันเกิดความปีติเกิดความสุข เกิดสมาธิขึ้นมาสงบ ใจเราสบายมีความสุขสบายอยู่ข้างใน มันมีเหตุผลนะเราก็ทำ แล้วถ้าใครเกิดมาแล้วพบพระพุทธศาสนาพบคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าน่าเสียดายมากๆเลยนะ ทีนี้ก็มีปฏิบัติธรรมก็ มันก็มีหลายระดับนะ ส่วนใหญ่ คนไทยเนี่ยขาดวินัยนะ ขาดวินัยในตัวเอง มันจึงควบคุมตัวเองให้ปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องไม่ค่อยได้ ทำอย่างอื่นนี่ทำได้นะแต่เวลาปฏิบัติธรรมเนี่ย มันเหมือนกับผัดวันประกันพรุ่งอ่ะมันเหมือนมันยังไงอ่ะมันความจริงจังมันน้อยอ่ะ ความเพียรมันน้อยอ่ะความตั้งใจมันน้อย แต่ว่าผลที่เกิดจากการปฏิบัติมันมีคุณค่ามากๆเพราะมันทำให้เราไม่มีทุกข์อ่ะหรือทุกข์ก็น้อยลงไปเรื่อยๆ ทุกคนต้องการความสุข ลืมไปเลยว่าเรานี่ต้องการความสุข หรือว่าต้องการความสุขแต่ว่า ไปแสวงหา ไปพึ่งพาวัตถุ พวกรูปเสียงกลิ่น รสสิ่งที่มาถูกต้องสัมผัสหวังเอาพวกนี้มาทำให้เรามีความสุข แต่พระพุทธเจ้าว่าสุขนั้นมันอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจ เราสามารถ ทำจิต ให้มันมีสมาธิเรียกว่าสมาธิสุข โดยไม่พึ่งวัตถุข้างนอกก็ได้ เพราะเราลองทำจิตของเราให้สบายดูสบายสบาย ทำใจของเราให้อยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งก่อน อยู่กับลมเข้าลมออกก่อน ให้มันอยู่ซะก่อนถ้าจิตใครยังไหลอยู่ก็เอากลับเข้ามากลับเข้ามากลับเข้ามา ดูลมเข้าดูลมออกลมเข้าพุทลมออกโธ ลมเข้ารู้ลมออกรู้หรือว่าพุทโธพุทโธ เนี่ยพอเราทำอย่างนี้จิตของเรามันก็กลับเข้ามากลับเข้ามา อารมณ์ข้างนอกที่มัน ดึงดูดจิตเราให้ไหลไปให้เพลินไปมันก็เบาลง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  พอเบาลงเบาลงเราไม่ต้องอยากสงบหรอก มันสงบของมันเอง วางจิตให้ถูกต้องด้วยทำสบายๆอ่ะสบายๆอ่ะไม่ต้องวุ่นวายอะไรทำให้มันสบายๆเลย แล้วก็พอใจสร้างเหตุเท่านั้นผลแล้วแต่สภาวธรรม ได้มากได้น้อยช่างมันดีไม่ดีช่างมันได้อะไรไม่ได้อะไรช่างมัน ขอให้ได้ทำขอให้ได้ทำขอให้ทำขอให้ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าวางจิตอย่างนี้ปฏิบัติได้ทุกคนเลยนะ ทุกคนเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้ ก็มีบางคนพอจะเอาจิตมาอยู่กับลมหรือจิตอยู่กับคำบริกรรมเนี่ยไอ้ธรรมชาติของจิตเนี่ย มันจะนึกคิดปรุงแต่งไปกับอารมณ์ อารมณ์เนี่ยมันมาเกิดกับจิตพอเกิดกับจิตปั๊บ จิตไปรับรู้อารมณ์ แล้วมันเร็วมากนะจิตมันไหลไปกับอารมณ์เลยนะเพลินไปกับอารมณ์เลย นอกจากสติมันจึงเป็นเครื่องกั้นเอาไว้นะ ตัวสติมันจะกั้นเอาไว้ กั้นอารมณ์ไม่ให้เข้ามากั้นจิตไม่ให้ไหลไปกับอารมณ์ เพราะฉะนั้นสติจึงจำเป็นสติมีความสำคัญมาก เอาสำรวมจิตใจเลยนะทำใจสบายๆอย่างที่ว่านี้ วันนี้เน้นเน้นภาคปฏิบัติเลยนะเน้นจิตเน้นใจของเราเลยเอาจิตเรากลับเข้ามากลับเข้ามา ไม่ต้องอยากสงบ ไม่ต้องกลัวมันจะไม่สงบแค่ได้ทำแค่ได้ทำขอให้ได้ทำขอให้ได้ทำขอให้ได้ปฏิบัติขอให้ได้ปฏิบัติ วางจิตสบายๆผ่อนคลายด้วย ผ่อนคลายทั้งกายทั้งใจ ไม่ต้องเคร่งเครียดทำสบายๆได้มากได้น้อยช่างมันดีไม่ดีช่างมัน ขอให้ได้ทำขอให้ได้ทำขอให้ได้ปฏิบัติขอให้ได้ปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมนี่เหมือนกับการได้เดินตามทางของพระพุทธเจ้า เหมือนเราเนี่ยพบรอยพระบาทของพระองค์แล้ว คราวนี้เราก็ มาเดิน ตามรอยพระบาทนั้นแต่การเดินตามพระพุทธเจ้านี่เดินด้วยจิต เดินด้วยจิตตามวิธีการที่พระเจ้าสอน ถ้าจิตใครมันยังไหลไปกับอารมณ์เนี่ยก็ต้องบริกรรมต้องอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ที่พออยู่มันนานขึ้นแล้วสติสัมปชัญญะมันมีกำลังสมาธิมีกำลังขึ้นมา จิตเราก็อยู่กับตัวเรา แล้วมันก็จะเริ่มมีปัญญาละทีนี้ เริ่มอบรมจิตตัวเองได้เพราะมันจะเข้ามาเห็นจิตตัวเอง เห็นกายเห็นจิตของตัวเอง มันก็มารู้เรื่องของตัวเอง ถ้ามันไหลออกไปข้างนอกมันก็ไปรู้เรื่องข้างนอก เรื่องข้างนอกนี่เราควบคุมมันไม่ได้ พอไม่ได้ดังใจเราเราก็เป็นทุกข์ได้ วุ่นวายขึ้นมาได้ แต่ถ้าเรื่องข้างในนี่เรารักษาจิตเรา สอนจิตเราอบรมจิตเราได้ จิตใจนี่มันเหมือนเด็กเลยนะต้องได้สอนนะ สอนครั้งแรกไม่ได้ก็ต้องสอนครั้งที่สองสอนครั้งที่สามสอนครั้งที่สี่สอนอะไรล่ะก็คือสอนไม่ให้มันยึดกายยึดจิตนี่แหละ พูดย่อๆเลยนะ ไม่ยึดกายยึดจิตเอามาเป็นตัวเราเป็นของเรา เป็นตัวเป็นตนของเรา ตอนแรกก็เชื่อพระพุทธเจ้าก่อนว่ามันไม่ใช่เราจริง ท่านจึงสรุปว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็น มันเป็นทุกข์อ่ะ อุปทานในขันธ์ทั้งห้าคือตัวทุกข์มันมายึด มายึดกายยึดจิตนี่แหละหรือเรียกว่ายึดขันธ์ห้านี่แหละ ว่าเป็นเรามันจึงเป็นทุกข์ทุกคนก็เข้าใจแล้วเนี่ย มันก็เหลือแต่ปฏิบัติเอา เราก็ต้องสัญญากับตัวเองต้องมีวินัยในตัวเอง ถ้าหากว่าเราต้องการมีธรรมะเป็นหลักในการดำเนินชีวิตหรือมีธรรมะเป็นที่พึ่ง เธออย่ามีอย่างอื่นเป็นที่พึ่งเลย เธอจงมี ตนเป็นที่พึ่ง มีตนเป็นที่พึ่งคือยังไงคือมีธรรมเป็นที่พึ่ง มีธรรมเป็นที่พึ่งคือยังไงคือปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าตามดูกายตามดูเวทนาตามดูจิตตามดูธรรม จนเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่เราเห็นกายกับจิตว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันก็คลายออกคลายออกคลายออก คลายออกเรื่อยๆมันก็ปล่อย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  พอปล่อยได้แต่ละครั้งจิตมันก็ย้อน ม้วนตัวกลับเข้ามากลับเข้ามาหาจิตกลับเข้ามาหาตัวเอง พอกลับเข้ามาหาตัวเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นคลายออกคลายออก มันก็กลับเข้ามาหาตัวเองเต็มที่ เต็มที่กลับมาเห็นว่าเอา ตัวเองเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรเลย ตัวเองที่แท้จริงเนี่ยมันไม่มี มันกลายเป็นธรรมชาติไปเลย ความรู้สึกว่าเป็นเรามันหายไป ความหลงว่าจิตเป็นเราหายไปความหลงว่ากายก็หายไปความหลงว่าเวทนาเป็นเราก็หายไป ความหลงอารมณ์ทั้งหลายก็ ว่าเป็นเราก็หายไป ตอนหลังก็มาเห็นตัวเองด้วย ว่าอ้าวจิตก็ไม่ใช่เราด้วยความรู้สึกว่าเป็นเราก็หายไปดับไปหมดไป หมดทุกข์ไปเลย ก็แสดงว่ามันจะหมดทุกข์ก็คือเราต้องได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าใครไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เกิดมาแล้วนี่น่าเสียดายมากๆเลยนะ พบคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว แต่ว่าไม่ได้ปฏิบัติตาม อันนี้เสียโอกาสมากๆเสียดาย เสียดายที่ได้เกิดเป็นมนุษย์แต่ว่าพบคำสอนของพระเจ้าแล้วแต่ไม่ได้ปฏิบัติตามพระองค์ไป นี่น่าเสียดายที่สุดเลยนะเป็นโอกาสดีที่สุดเลย ชาติต่อไปเราจะเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะ จะเกิดเป็นมนุษย์หรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันฟังธรรมไม่ได้แล้ว มันไม่สามารถบรรลุธรรมได้สัตว์เดรัจฉานเนี่ยเพราะมันฟังธรรมไม่ออก อย่างเก่งก็มีการ เลื่อนชั้นเลื่อนชั้นขึ้นไป มีบ้างบางจังหวะที่มันฟังออกนะมีผู้สื่อสารให้ได้ก็มีแต่ว่า จะถึงขั้นพ้นทุกข์ไหม ยากมากๆ มีมนุษย์มีเทวดานี่แหละ นะหรือว่าพรหมอากนิฏฐาพรหม พรหมชั้นสุทธาวาส ที่สามารถบรรลุธรรมได้นะ เอาวันนี้สำรวมจิตใจเลยนะ สำรวมจิตใจ สังเกตดูใจเรา ใจเราเป็นยังไงมันดูอะไรอยู่ นี่เราเข้ามามองข้างในมองเข้ามาข้างใน จิตไม่อยู่ก็ให้อยู่ก่อน จิตเราแท้ๆต้องสอนได้ต้องฝึกได้เนี่ย บัณฑิตสัมมเนรนะเออ เห็นเขาเอาน้ำเข้านาปั๊บ ท่านอาจารย์ครับเขาทำอะไรถามภาษาลีบุตร ชาวนาเขาเอาน้ำเข้านาเขาเข้าไปทำไมครับ นะเขาไปเลี้ยงต้นข้าว น้ำมีจิตไหมครับ น้ำไม่มีจิตนะโอ้น้ำไม่มีจิตแท้ๆเขายัง สามารถบังคับได้เอาไปทำประโยชน์ได้ จิตเราแท้ๆต้องฝึกได้สิ เนี่ยเห็นไหมเออสำคัญเลยนะตัวฝึกจิตเนี่ยนะ ต้องมีบุญเก่าเลยนะคิดออกเลย จิตเราแท้ๆต้องฝึกได้สิ ต้องต้องทำประโยชน์ได้สิ ไปอีกเขาดัดลูกศร ช่างลูกศรดัดลูกศรปั๊บอาจารย์ครับเขาทำอะไรอ๋อช่างลูกศรเขาดัดลูกศรเขาดัดทำไมครับเขาดัดให้มันตรง ดัดให้มันตรง แล้วก็เอาไปทำประโยชน์ ลูกศรมีจิตไหมครับไม่มีโอ้ลูกศรไม่มีจิตเขายังดัดได้เขายังเอาไปทำประโยชน์ได้จิตเราแท้ๆต้องฝึกได้สิ เนี่ยปักเข้ามาหาจิตเลยนะ ไปอีก ช่างไม้ถากไม้อาจารย์ครับเขาทำอะไรครับช่างไม้เขาถากไม้ถากทำไมครับถากให้มันตรง แล้วก็เอาไปทำประโยชน์ ไม้มีจิตไหมครับ ไม้ไม่มีจิต โอ้ไม้ไม่มีจิตเขายังทำให้ตรงได้เขายังเอาไปทำประโยชน์ได้ จิตเราแท้ๆต้องฝึกได้สิ โอ้ใจมัน มุ่งมั่นละทีนี้เออ ความเพียรก็หมุนติ้วเข้ามาข้างในจิตเราแท้ๆต้องฝึกได้สิต้องฝึกได้สิอาจารย์ครับขอกุญแจกุฏิครับผมง่า ภาษาลีบุตรก็เอากุญแจให้รู้แล้วว่าลูกศิษย์เนี่ยมุ่งใจมัน อยากปฏิบัติเต็มที่ละ มันก็ย้ำอยู่นั่นแหละจิตเราแท้ๆต้องฝึกได้สิจิตเราแท้ๆต้องฝึกได้สิเออ จิตมันก็ไม่ไปไหนสิมันก็อยู่ดิจิตเราแท้ๆต้องฝึกได้สิ ไม่เกี่ยวกับจิตคนอื่นนะจิตตัวเองเลยนะจิตเราแท้ๆต้องฝึกได้ซี่ ต้องฝึกได้ซี่ต้องฝึกได้ซี่นี่กำลังมันมากก็สติมันดีมันก็คุมไว้เลย จิตมันก็จ่อเข้ามาข้างใน โอ้พวกเทวดาอะไรในในอรรถกถานะไปอ่านในพระไตรปิฎกเนี่ยโอ้ห้อมล้อมป้องกันพวกอมนุษย์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ให้เข้ามารบกวนเลยนะ อ่า ข้างหน้าข้างหลังข้างข้างข้างบนเบื้องล่าง พอเข้าไปในกุฏิพวกนี้ก็ห้อมล้อมไว้หมดเลย ป้องกันแล้วก็เอาจิตเราแต่ต้องฝึกได้ปักเข้าไปปักเข้าไปหาจิตเนี่ยแก้จิตอ่าสอนจิตอบรมจิตอยู่งั้นน่ะ ก็บรรลุพระโสดาสกิทานาคา พอมาถึงพระอนาคามีก็วางอารมณ์ของโลกหมดเลยนะวางกายวางจิต แต่ระดับหนึ่งนะกายนี่วางหมด พระอนาคามีเนี่ยพวกรูปพวกเวทนาที่เกิดจากรูปนี่วางได้หมด นะ แต่ยังวางจิตไม่หมดยังวางจิตไม่ได้หมด วางอารมณ์ของโลกได้หมด เนี่ย เสร็จแล้วพระสารีบุตร กลับมาจากบิณฑบาตทีนี้ พระพุทธเจ้าก็ตรวจดูอ้าว ถ้าพระสารีบุตรนี่กลับไปที่กุฏิต้องเรียกสามเณร มาแบ่งอาหารแน่ๆ พระพุทธเจ้าต้องไป ดักไว้เลย ไปถึงก็ทักทายนู่นนี่นั่น พระทัยของพระองค์ก็ตรวจสอบดู สามเณรก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยนะ มันกำลังของจิตเนี่ยมันมีลูกฮึดอ่ะ นี่สำคัญตรงนี้ด้วยนะ ไม่ต้องอยากบรรลุธรรมไม่อยากอะไรเลยแต่ว่าจิตของเราเนี่ยถ้ามันมีกำลังแล้วมันจะมุ่ง มันกำลังหมุนตัวเนี่ยมรรคมันกำลังทำงานเนี่ยโอ้มันไม่สนใจอย่างอื่นเลยนะ มันอยู่ข้างในมันทำงานเองเลย มันเป็นเองหมดเพราะนั้นท่านถึงว่าไม่ต้องอยาก ให้ทำไปทำไปทำไปไปถึงจังหวะของมันแล้วนี่มันไม่ปฏิบัติก็ไม่ได้นะ อ่ามันหมุนอยู่หมุนตัวของมันเองอ่ะ มันเห็นช่องทางแล้วว่าจะออกจากทุกข์ได้ยังไง จนกว่ามันจะคลายออกได้หมดปล่อยวางได้หมดจด เพราะนั้นจิตเรามันฝึกได้ ชาวนาเอาน้ำเข้านาสรุปแล้ว ช่างลูกศรดัดลูกศรช่างไม้ถากไม้ส่วนบัณฑิต ฝึกจิตตัวเองนั่น บัณฑิตนะฝึกจิตตัวเอง คนอื่นทำมาหากินไป ตัวเองก็ทำมาหากินไปด้วยฝึกจิตไปด้วย ได้ทั้ง ธรรมะได้ทั้งงาน มีชีวิตอยู่ได้ด้วย แล้วสติมันดีสมาธิมันดี การงานก็ดีไปด้วย มันจะรอบคอบ ทำด้วยความมีสติสัมปชัญญะ อารมณ์อะไรที่มันเข้ามาแล้วมันรบกวนจิตใจของเราเนี่ยพอสติเรามีกำลังขึ้นมา มันกั้นไว้หมดไม่เข้ามาเลย เข้ามาแล้วดูมันมันก็ดับไปเองเลยกุศลมันก็เจริญขึ้น ทำต่อเนื่องต่อเนื่อง กุศลพวกนี้มันก็กลายเป็นปัญญาญาณขึ้นมา รู้ความจริงขึ้นมามันก็คลายออกหมดยึดอะไรไม่ได้เลย สุดท้ายต้องยึดอะไรไม่ได้เลยยึดอะไรไม่ได้มันก็หน่วงเอานิพพานมาเป็นอารมณ์ปั๊บ จิตก็ว่าง ไม่มีอะไรปรุงแต่งจิต จิตก็เกิดดับอยู่แล้วมันยึดไม่ได้อยู่แล้วไอ้จิตเนี่ย มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่แล้ว มันอนิจจัง มันเปลี่ยนแปลงทุกขังอนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้ว มันวางมันเลย ยอมรับความจริงแล้ววางเลยอ้าวมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็ไม่ใช่เราสิ ก็ปล่อยมันเลย เฉยเลยลองดูเฉยๆดู เฉยๆดู หรือว่าทำเหมือนกับว่าเอาบูชาพระพุทธเจ้าปฏิบัติบูชานี่ก็คือเอากายเอาใจเราเนี่ยบูชาเอาขันธ์ห้าเนี่ยบูชาหมดเลย ไม่ยึดขันธ์ห้า เอาขันธ์ห้าถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา แม้แต่อะไรเกิดขึ้นในการปฏิบัติธรรมก็บูชาหมดเลยหมดเลยหมดเลย ไม่เอาอะไรเลย ลองไม่เอาอะไรดูความรู้สึกมันเป็นยังไง ลองดูเฉยๆก็ได้ ว่าความรู้สึกเราเป็นยังไง เอาสุดท้ายนะขออโหสิกรรมนะ จะพูดแทนเลยนะเราไม่ต้องออกเสียงแล้วที่นี่ คล้ายๆกับใช้จิตละ น้อมจิตตามไปเลย กรรมใดก็ตาม ที่ข้าพเจ้าเคยผิดบาปล่วงเกินต่อพระพุทธเจ้าต่อพระธรรมต่อพระสงฆ์ต่อสัตว์อื่นใด ต่อชีวิตอื่นใด ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมซึ่งกรรมทั้งหลายที่เคยผิดบาปล่วงเกินนั้นข้าพเจ้ายินดีให้อภัยให้อโหสิกรรมแก่ทุกชีวิตวิญญาณที่เคยผิดบาปล่วงเกินข้าพเจ้าต่างฝ่ายต่างให้อภัยให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน อโหสิ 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 แล้วก็ตั้งปณิธานนะนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะพยายามประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีสติปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจธรรมพ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารด้วยเถิด เอาแล้วก็ตั้งใจอุทิศบุญนะขออำนาจพระพุทธเจ้าอำนาจพระธรรมอำนาจพระสงฆ์จงดลบันดาลบุญของข้าพเจ้าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมกับบุญของครูบาอาจารย์ ให้แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า เทวดาที่รักษา ข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ให้แก่ญาติเทวดาที่รักษาและนายเวรของพ่อแม่สามีภรรยาลูกหลาน พี่น้องผู้มีพระคุณของข้าพเจ้า ให้แก่ญาติเทวดาที่รักษาและนายเวร ของผู้ที่เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ผู้ที่มีส่วนจัดให้มีการ อบรมฟังธรรมและปฏิบัติธรรมกันในวันนี้ผู้ที่มีส่วนอุปถัมภ์ค้ำจุน มีส่วนบริหารจัดการมีส่วนช่วยกันดูแลแก้ปัญหา ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยให้แก่ดวงวิญญาณทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ดวงวิญญาณทั้งหลายที่กำลังต้องการบุญจากข้าพเจ้าอยู่ในขณะนี้ทุกชั้นทุกภูมิขอท่านทั้งหลายจงยินดีรับเอาบุญของข้าพเจ้า ที่รวมกับของครูบาอาจารย์ให้เพียงพอแก่ความต้องการ ตลอดเวลา ตลอดไปด้วยเถิด ให้ไปให้ไปให้ไปกว้างๆเลย ยิ่งให้บุญยิ่งเพิ่มไม่ต้องกลัวบุญหมดให้ไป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  พวกที่รับบุญไม่ได้ก็แผ่เมตตาให้ด้วยนะ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงมีแต่ความสุขสงบร่มเย็นมีส่วนได้เสวยกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วด้วยเถิด อ่านแล้วก็ตั้งใจรับพรนะให้พรย่อๆนะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเต บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นจงบังเกิดขึ้นแก่ทุกท่านทุกคนด้วยเถิ
สาธุ
ด